เรา ไม่อาจย้อนเวลา สิ่งที่ยังค้างคา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเลี้ยงสีแดง
เสียดา
งานเลี้ยงแห่งความปรารถนาใน
ย
7 วันสุดท้ายของแขกค้นล่าสุดของเรา
หากวันนี ยังมีทางแก้ไข
ในชื่องาน อนัตตาปาร์ตี้
ยังมีลมหายใจ สิ่งไหน
งานเริ่มต้นด้วยการเลี้ยงสังสรรค์กับพี่น้องสื่อมวลชน
ก่อนถึงวัน
การฟังเรื่องราวของเส้นทางรายการใน 6 เดือนที่ผ่านมา จนมาถึงเรื่องราวในวันนี้ของแขกรับเชิญคนล่าสุดของเรา ขอเชิญทุกท่านร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วยกันกับเราณบัดนี้